สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวสวนทุเรียนทุกคนค่ะมื้อนี้มีกินมีใส่คือเก่าละค่ะ มาผ้าเห็ดผ้าทำ มื้อนี้จะมา เติมปุ๋ยขี้ไก่ให้กับต้นทุเรียน ต้นทุเรียนต้นนี้อายุ สองปีห้าเดือนค่ะสองปีห้าเดือนสูงประมาณ สามเมตรค่ะสูงประมาณสามเมตรแล้ว หลังจากเติมอันนี้เฮาจังสิมา แต่งกิ่งเขาเสริมสวยให้เขานะคะ มื้อนี้เขาจะมาเอาขี้ไก่มาเติมปุ๋ยให้เขานะคะเติมปุ๋ยด้วยขี้ไก่นะคะ ขี้ไก่ที่เฮาเห็นอยู่นี่นะคะก็คือขี้ไก่จากคอกอยู่ในบ้าน อยู่เฮือนอยู่ซ่านเฮา จะขี้ไก่ล้วนๆกับบ่แม่นนะคะ ปลอดสารเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์พุ่นละเพราะว่า เป็นขี้ไก่ที่เอาจากคอกของตัวเองนะคะ มีเป็นเป็นคอกไม้นะคะเป็นคอกไม้ก็เลย อันมีดินมีหยังแน่นะคะมีดินมีหยังแน่เฮาย้ายคอกไก่ใหม่นะคะ ก็เลยได้ เดี๋ยวเบิ่งน่าจะเอามาเติมเสริม ปุ๋ยเสริมหยังให้ต้นทุเรียนของเฮาให้งาม เฮาก็เลยจะเอามา ใส่ พอมาใส่เราก็มาแบ่งปันพี่น้องชาวช่อง YouTube ของเฮานะคะที่มีสวนทุเรียนที่เฮ็ดที่ทำนะคะเป็นแนวทางให้กันนะคะเพื่อ มันงามเถื่อมันได้เถื่อมันดีนะคะผู้ใดเอาไปปรับใส่ในรั้วในสวนของตัวเองก็จะได้นะคะ กันมันงามมันก็ดีไปนะคะเป็นแนวทางให้พี่ให้น้องเฮานะคะ แล้วอีกอันนึงที่เฮาไปได้มากก็คือใบสำสาหรือใบจามจุลี่ว่านนี่ไป กวาดเอาอยู่ สวนสาธารณะนะคะบ่อึดบ่อยากนะคะ ต้นจามจุลี่นะคะส่วนมากจะมีอยู่น้ำสวนสาธารณะนะคะเพิ่นจะ เอาไว้เป็นร่มเป็นเงานะคะเอาไปกวาดไปเก็บ เอามาใส่ในรั้วในสวนของตัวเองสะอาดสวนสาธารณะนะคะงามสวนของตัวเองนะคะ แล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือ การ พื้นที่ พื้นที่ที่เฮาจะมาเฮ็ด โค่นของทุเรียนของเฮากะ เดี๋ยวเอาให้เบิ่งนะคะราก ลอยอยู่นิดหน่อยนะคะ เพราะว่า ตอนปลูกเฮา เฮ็ดหลุมของเขาน่ะให้โปร่งนะคะด้วย พวกใบไม้นะคะเอาพวกใบไม้มาใส่ให้น้ำมันก็เลย เฮ็ดให้ ดินที่อยู่ คุ้มโค่นทุเรียนของเฮาหลุดออกแน่นะคะแต่ก็บ่เป็นหยังนะคะเฮ็ดให้ต้นทุเรียนของเฮาก็งามอยู่ใส่ได้อยู่นะคะ อาจจะบ่ซ้ำสวนอื่นเพิ่นนะคะแต่ก็ถือว่าใส่ได้นะคะมื้อนี้ก็เลยจะมา เติมปุ๋ยด้วยขี้ไก่ให้เขานะคะเพิ่นบอกว่า ขี้หมูกินใบขี้ไก่กินหมากเนาะ ทุเรียนเป็นพืชกินหมากเนาะก็เลยวิเคราะห์ไปตามนั่นละค่ะ เอาขี้ไก่มาเติมมาเสริมให้เขานะคะ เดี๋ยวผลเป็นแบบใดเฮาจะมาติดตามให้ทุกท่านได้เบิ่งนะคะ ว่ามันงามบ่บางคนก็ว่าสิเป็นโรคเป็นราบ่นะคะ คันมันเป็นโรคเป็นราเฮาก็สิมาให้เบิ่งนะคะ ว่ามัน ใส่ลงไปแล้ว เกิดเชื้อราเชื้อหยังนะคะ แต่เฮาจะบ่ใส่เข้าไปในในโคนนะคะเฮาจะบ่ใส่เข้าไปในโคน เฮาจะล่อรากของทุเรียนอยู่รอบๆพี่นะคะเฮาจะใส่อยู่พี่เพื่อว่า ไอ้ขี้ไก่ของเฮาเทียมัน ได้ ไปถือความชื้นคักๆเทียมันเป็นเป็นพวกล่าไหมคะเฮาก็เลยจะให้มันอยู่นอกๆรอบๆให้รากของเขาได้ออกช่อนชัยออกหากินการล่อรากว่าง่ายๆเอาปุ๋ยมาล่อรากล่อรากให้ ทุเรียนออกรากยาวยืดออกไปต้นของเขาก็จะสูงจะงามแล้วก็ กิ่งก้านของเขาก็จะยืดออกนะคะในนี่ตามหลักที่เพิ่น พากันวิเคราะห์วินิจฉัยไปนะคะบ่มีไผไปรู้จักนำต้นไม้คักปานนั้นเพียงแต่ว่าเฮาเฮ็ดแล้วมันเป็นแบบใดเฮามาแบ่งมาปันนะคะ มาให้ทุกท่านได้เห็นนะคะ ต้นทุเรียนของเฮา ก็ สงสัยจะพัดใบหรือจังใดก็บ่รู้ละค่ะนี่โพดปุ๋ยบ่ก็บ่แม่นเพราะว่ามีกินมีใส่บ่บ่ได้ใส่ปุ๋ยดูนะคะ ใส่น้อยๆนะคะ บ่คือหน้าฝนนะคะหน้าแล้งบ่คือหน้าฝนมีกินมีใส่ใส่ เบาๆนะคะ บ่ได้ไปเน้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมา พาทุกท่านนะเฮ็ดเบิ่งนะคะ ว่าในรั้วในสวนเป็นแบบใด สิ่งที่เฮ็ดในรั้วในสวนของมีกินมีใส่จะเอามาแบ่งปันทุกท่านในช่องของมีกินมีใส่ แชนแนล นะคะ ว่าเฮ็ดแล้วเป็นผลเป็นแบบใดมีอีหยังแน่นะคะ ที่เฮาเฮ็ด ทุกท่านที่เขามาติดตามมาเบิ่งเอาไปเป็นแนวทางใดนะคะ งามหรือบ่งามนะคะ ได้กินมากินผลบ่เฮาก็เอามาลงมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ เพื่อเป็นการการันตีพร้อมว่าการเฮ็ดการทำของเฮามีผลเป็นแบบใดนะคะ ค่ะตอนนี้เฮาก็เคลียร์พื้นที่นะคะ เคลียร์พื้นที่เพื่อที่เฮาจะได้ โรย ไอ้ใบจามจุรีหรือใบซ้ำสาของเฮานะคะ ให้เบิ่งขอบเขตของเขาว่าเฮาจะโรยถึงใสถึงใสนะคะ แต่ละพื้นที่นะคะว่าเฮากำหนดขอบเขตไว้เพื่อ ง่ายต่อการจัดการนะคะ นี่คือรัศมีวงน้ำของเฮาที่ให้น้ำแต่ละครั้งนะคะเฮาก็เลยจะเบิ่งเบิ่งตามรัศมีวงน้ำที่เฮาให้นะคะเฮาจะโรยโรยตามรัศมีวงน้ำที่ ที่เฮาใส่รดน้ำในช่วงนา นาแล้งนี่นะคะ นาแล้ง เดือนมีนาอยู่เนาะเดี๋ยวนี้ นะคะต่อไปเราก็จะเอาใบจามจุรีหรือใบสำสาของเฮานี่แหละค่ะมาโรยรอบๆในพื้นที่ที่เฮากำหนดไว้แล้วนะคะโดยที่จะบ่ให้ไปคุ้มถึงโค่นของเขานะคะเพื่อกันบ่ให้เกิดพวกเกิดไอ้น้ำ น้ำที่มัน เก็บความชื้นไว้นะคะ มันจะหมักหมมนะคะเฮ็ดให้เกิดเชื้อราได้นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งการมีต้นหญ้าที่ ค่อย อ่าบ่งบอกว่าหญ้าจะค่อยบ่งบอกถึงปริมาณน้ำที่มากเกินไปหรือน้อยเกินไปก็คือหญ้าถ้าน้อยกับหญ้าจะก็จะเหี่ยวนะคะถ้ามากเราก็จะสามารถเห็นว่าหญ้า อ่ามันจะซื่นจะสดชื่นอยู่นะคะเราก็สามารถให้น้ำได้ ในปริมาณที่ถูกต้องค่ะการเอาขี้ไก่หรือมูลไก่เนี่ยแหละค่ะมาโรยรอบๆกับเพื่อทับทับลงไปเทิงใบจามจุรีเลยนะคะ ยามที่เฮา รดน้ำนะคะ รดน้ำต้นทุเรียนนี่วงรัศมีของเขาก็จะอยู่ประมาณนี้แหละค่ะประมาณรากของเขาให้ให้ฟูขึ้นมานะคะฟูขึ้นมาหากินนะคะเมื่อรากเดินนะคะต้นก็จะงามขึ้นนะคะต้นก็จะสวยนะคะ เขาก็จะแตกยอดแตกหยังตอนนี้มันยังบ่ทันได้แตกยอดเลยค่ะ ต้นทุเรียนยังบ่ทันได้แตกยอดเลย ที่เฮาเฮ็ดอยู่นี่ยัง นิ่งอยู่โดดละค่ะเดือนมีนาคมมันห่อนนะคะห่อนแรงนะคะ เราก็เลยต้องใส่ วิธีนี้นะคะการที่เฮาเอามูลขี้ไก่หรือไอ้ขี้ไก่พวกนี้เอามาใส่ ในช่วงเดือนที่มันแรงๆร้อนๆนี่ก็ดีอย่างหนึ่งคือเขาก็จะบ่เป็นโรคเป็นรานะคะบ่เป็นโรคเป็นราแล้วก็เป็นการตากแห้งของเขาไปนำ ขี้ไก่ที่เฮาเอามาใส่นี่ก็คือขี้ไก่แห้งนะคะขี้ไก่แห้ง แล้วก็บ่แม่นขี้ไก่ล้วนๆเป็นขี้ไก่ผสมดินนะคะกวาดออกจากคอก คอกไก่บ้านเฮานะคะปลอดสารเคมีนะคะบ่มีสารเคมี แล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือที่เหมือนที่เพิ่นว่าแล้วนะคะอัน ขี้ไก่ใส่กินหมากนะคะขี้ไก่นี่ใส่กินหมากขี้หมูกินใบขี้ไก่กินหมากเพิ่นว่านะคะก็เลยเอามา ใส่ต้นทุเรียนเบิ่งอันนี้คือพึ่งพึ่งเฮ็ดครั้งแรกเด้อค่ะพึ่งเฮ็ดครั้งแรกยังยังบ่เคยเอาขี้ไก่มาใส่แบบนี้จักเทื่อนะคะ เดี๋ยว อ่ามีกินมีใส่จะ ลงคลิปต้นทุเรียนต้นนี้ให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะหลังจากที่เฮาเฮ็ดไปแล้วว่าเป็นจังไดนี่คือสภาพ อ่าตอนที่เฮาพึ่งเฮ็ดนะคะพึ่งเฮ็ด เพื่อเร่งให้เขาได้ ได้เจริญเติบโตได้เร็วนะคะเสริมเขาเข้าไปอีกนะคะ จากที่ ลักษณะต้นก็งามอยู่ดอกนะคะใบของเขานี่ ร้อนแรงนะคะใบจะใหม่ๆแน่เกลี่ยมๆแน่แล้วนะคะเขาก็เลย มาเสริมตัวนี้ให้นะคะบ่ได้ใส่หลายนะคะบ่ได้ใส่หลาย เขาใส่บางๆนะคะบางๆแล้วอีกอย่างหนึ่งการที่เฮาเอา ขี้ไก่เนี่ย ทับลงไปตรงใบ จามจุลี่หรือใบสำสานี่มันก็จะซอยให้ ใบจามจุลี่หรือใบซ้ำสานี่ย่อยย่อยได้เร็วค่ะ แนวความเข้มอยู่แล้วเนาะคิดความเข้มของขี้ไก่ก็จะซอยย่อยได้ แล้วดินหรือขี้ไก่นี่เวลาที่เฮารดน้ำเขาก็จะอุ้มน้ำไว้นะคะ อุ้มน้ำไว้ คอยไอ้ซอยย่อยนะคะ ซอยใบจามจุลี่ย่อยได้นะคะเพราะเขาอุ้มน้ำไว้ได้นานนะคะ เดี๋ยวต่อไปขั้นต่อไปนะคะ เมื่อเฮาเฮ็ดไว้จังสีแล้วแน่นอนล่ะว่าไก่จะต้องมาแน่นอนนะคะ การกันไก่ไก่เคียนะคะ การกันไก่เคียเฮาก็จะใส่ต้นกล้วยที่มีอยู่ในรั้วในสวนของเฮานี่แหละค่ะ กันไว้ถึงถึงมันจะมันเคียอยู่แล้วล่ะนะคะ ถึงมันเคียก็คือบ่อยมันกระจัดกระจายก็ออกไปไกลเกินไปนะคะ เอาต้นกล้วยมาอันคั่นรัดไว้นะคะ ถ้าเคียก็ให้อย่าให้มันกระจัดกระจายออกไปนอกพื้นที่นี่นะคะ เสียดายใบไม้นะคะ ที่เราจะมาคลุมรักษาความชื้นให้กับต้นทุเรียนของเฮาให้รอดแรงไปนะคะ แล้วก็จะได้เจริญเติบโตขึ้นไปงามๆนะคะเฮาก็เลยใส่วัสดุที่มีอยู่ในสวนมีกินมีใส่ของเฮานะคะ ที่เอามารักษาความชุ่มชื้นให้กับ หรือรักษาลมเงาให้กับต้นทุเรียนของเฮาตั้งแต่ยังหน่อยนะคะ ตอนนี้ใหญ่แล้วเฮาพยายามเอาออกนะคะ เอาออกไปเรื่อยๆค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการคลุมโคลนนะคะ คลุมโคลนรอรากให้ต้นทุเรียนออกหากินนะคะ เพื่อให้เจริญเติบโตได้เร็วได้ดีกว่านี้นะคะอ่าปัดสิ่งที่เฮาเอามาใส่มาเติมนะคะ เพื่อให้ความอุดมสมบูรณ์กับต้นทุเรียนของเฮานะคะสำสำหรับคลิปการคลุมโคลนนะคะล่อรากของต้นทุเรียนนะคะ เร่งการเจริญเติบโตของเขานะคะมื้อนี้ก็ฝากทุกท่านนะคะ ติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะคะ ท่านใดที่มีแนวอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ฝากข้อความไว้ใต้คลิปของเฮาด้วยค่ะ เพื่อให้เฮาได้มาเติมเต็มให้กันนะคะสำหรับมื้อนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีกินมีใส่ตลอดปีตลอดไปนะคะ ขอให้บ่อึดบ่อยากนะคะ มีทุเรียนไว้กินในรั้วในสวนของตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ